อ่ะทีนี้มากันเรื่องที่เกริ่นไปครับเรื่องนี้เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตแต่วิกฤตที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือถ้าแก้ไม่ได้ตั้งแต่วันนี้มันจะส่งผลต่ออนาคตนั่นก็คือวิกฤตโครงสร้างประชากรที่ไม่สอดคล้องกับโครงสร้างเศรษฐกิจตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าหลายคนรู้ดีนะครับว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วแต่เรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุสุดยอดในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถามว่ามันซ้อนวิกฤตอะไรตอนนี้โลกเต็มไปด้วยวิกฤตมากมายวิกฤตการค้านะครับสงครามที่เกิดขึ้นทั่วทุกแห่งหนมีเรื่องของ geopolitics และที่สำคัญแรงกดดันจากวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับสัญญาณวิกฤตเนี่ยมันมีหลายเรื่องเหลือเกินแต่ของไทยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประชากรเนี่ยมันมาตั้งแต่ปีหกเจ็ดหรือเมื่อสองปีที่แล้วถ้าจำกันได้ครับเริ่มมีการรายงานว่าตัวเลขเด็กเกิดใหม่ในปีหกเจ็ดมีเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่น คนซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบเจ็ดสิบปีเทียบกับช่วงปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เคยมีเด็กเกิดใหม่ปีหนึ่งเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าล้านคนและสูงสุดเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ โอ้โหนั่นก่อนพวกเราเกิดนานเลยนะปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นทัศนคติใหม่ของคนรุ่นปัจจุบันนะครับที่ตัดสินใจชะลอไม่ต้องการมีบุตรเนื่องจากปัญหาเรื่องของด้านการเงินด้านเศรษฐกิจค่าครองชีพสูงการแข่งขันในที่ทำงานแล้วก็หลายคนบอกโลกมันอยู่ยากมันเหนื่อยเออมีลูกแล้วลำบากเดี๋ยวเพิ่งมีดีกว่าในท้ายที่สุดมันก็เลยเป็นตัวเลขแบบนี้ครับ
ค่ะ
คุณอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านกล่าวในงาน Social Development Expo สองพันยี่สิบห้า หรือ เอส ดี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Demographic and Climate Crisis นะครับโดยบอกว่าตั้งแต่ปี หกเจ็ด เป็นต้นมาประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบโดยประชากรสูงอายุคิดเป็น ยี่สิบจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดทำให้ไทยติดอันดับ สิบเจ็ด ของโลกที่มีประชากรสูงวัยมากที่สุดและการคาดการณ์ระบุด้วยว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก หรืออีก แปด ปีหลังจากนี้สัดส่วนนี้จะพุ่งขึ้นเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุขั้นสุดยอดถามว่าเป็นแบบไหนเดินมาสามคนแก่หนึ่งประมาณนั้น
ค่ะ
<laughs> ขออภัยนะครับถ้าหลายคนสะดุ้งเดินมาสามคนเนี่ยจะเป็นหัวงอกแล้วหนึ่งคนเนี่ยฮะ
ค่ะหนึ่งในสาม
นั่นคือสังคมผู้สูงอายุขั้นสุดยอดครับแต่สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่เรื่องของการที่เรามีคนชราเยอะนะแต่มันคือเรื่องของภาระการดูแลของคนวัยทำงานที่จะต้องไปดูแลคนสูงอายุเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับในปี หกเจ็ด หกแปด เนี่ยคนวัยทำงานสามคนคนวัยพวกเราเนี่ยวัยผมเนี่ยสามคนจะต้องร่วมกันดูแลผู้สูงอายุหนึ่งคนแต่ภายในปี แปดเจ็ด หรืออีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้าอัตราส่วนนะครับพึ่งพิงมันจะกลายเป็นคนวัยทำงานสองคนต้องเลี้ยงผู้สูงอายุหนึ่งคนซึ่งนั่นเป็นสัญญาณเตือนแรงเลยนะครับว่าระบบเศรษฐกิจระบบสวัสดิการและครอบครัวไทยจะต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาลยิ่งถ้าณตอนนั้นเราไม่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วสักที มีผลกระทบหลายด้านมากๆรอเราอยู่
ค่ะ อืมก็มีทั้งเรื่องของความยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิกฤตประชากรกำลังกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อเส้นทางสู่ความยั่งยืนของสังคมไทย นอกจากนี้อีกเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยก็คือเรื่องของงบประมาณรัฐที่บานปลายเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่าย ด้านการบำนาญการแพทย์แล้วก็สวัสดิการสังคมของผู้สูงอายุที่จะพุ่งสูงขึ้น เป็นภาระทางการคลังของเราในอนาคตแน่นอนนะคะ ถัดมาก็คือเรื่องของครอบครัวที่เปราะบางค่ะ โครงสร้างของครอบครัวก็จะเปลี่ยนจากครอบครัวขยายมาเป็นครอบครัวเดี่ยวมากยิ่งขึ้น หรือว่าเขาใช้คำว่าแหว่งกลาง ก็คือผู้สูงอายุจำนวนมากต้องอยู่โดยลำพังนั่นเองนะคะ
อืมดูเศร้าจัง
ถัดไปก็คือเรื่องของแรงงานขาดแคลนค่ะ ฐานแรงงานที่หดตัวลง สวนทางกับความต้องการแรงงานในอุตสาหกรรมที่มีการแข่งขันกันสูงมากขึ้น แล้วก็อาชญากรรมยุคดิจิทัล ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องกลายเป็นเป้าหมายของอาชญากรรมออนไลน์ และการค้ามนุษย์รูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งคุณอนุกูลย้ำบอกว่านี่มันไม่ได้เป็นปัญหาแค่เรื่องวิกฤตประชากร แต่ว่าเป็นวิกฤตที่ซ้อนวิกฤต เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และก็ความเปราะบางของระบบเศรษฐกิจไทย การสร้างความยั่งยืนเนี่ยจะต้องเริ่มตั้งแต่การปรับนโยบาย การพัฒนาทักษะแรงงาน ไปจนถึงการสร้างระบบดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพแล้วก็ครอบคลุมด้วย
ครับนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ รับรองครับว่าหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ได้พุ่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนญี่ปุ่นแน่นอน เพราะว่าประเทศที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุเยอะที่สุดในโลกในอันดับหนึ่งคือญี่ปุ่นตามด้วยเยอรมนีแล้วก็อิตาลี
ค่ะ